เป็นกุบแล้วก็เป็นหมวกเนี่ย
เขาเรียกกูบอ่ะ
กุบ
กุบ
ที่เราทำอย่างนี้เนาะคือเราจะบังหน้าใช่ไหม เวลาเราทำงาน
โอ้
สมมติเราดำนาทำสวนเงี้ยดายหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> เราจะทำแบบนี้เนาะ แล้วก็อีกแบบหนึ่ง คือถ้าว่าผู้บ่าว จะมาจีบเราใช่ไหม
อันน่ะ
แน่ผู้บ่าวจะมาจีบเราเราก็ ก้มหน้าแบบนี้ใช่ไหม ก็คุยไปก้มหน้าก็คุยไปอย่างเงี้ยแล้วก็
เอาเขาไม่เห็นหน้าเรา
เราไม่เขาไม่ให้เห็นหน้าเราเราไม่ให้เขาเห็นหน้าเราว่า เราสวยหรือไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าผู้บ่าวว่า อย่างนั้นอย่างนี้ชอบอย่างนั้นอย่างนี้ถูกใจแล้วเราก็ถูกใจเขาอย่างเงี้ยเราก็เงยหน้าขึ้นมาให้เขาเห็นหน้าเรา
อ๋อต้องเช็คก่อนว่าถ้าพอใจจึงจะเงยให้ดู
ต้องเช็คก่อน ใช่ค่ะถ้าเราว่าคนนี้โอเคนะ ตรงสเปคของเราเนาะ คือพูดอย่างนี้ก็แล้วเนาะ
ครับ
ตรงสเปคของเราเรา เข้ากันได้ พูดคุยกันได้อย่างเงี้ยแล้วก็ ให้เขาเห็นหน้าเราอย่างเงี้ย ก็ เป็นที่มาที่ไปของกลุ่มของเรา คือ ทุกที่มันก็จะเป็นหมวกง้มลงมาเนาะแต่เราของเราจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้เนาะ คือเวลา
ถอดให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะเนี่ยเดี๋ยวค่ะ
โอ้
นะ
คือมันไม่มีที่สวมหัวเลย
ไม่มีที่สวมหัวค่ะเราเพียงแต่เอายางยืด ใส่แล้วก็รัดกับหัวของเรา
โอ้มันไม่ตกไม่หล่น
ค่ะ ไม่ตกค่ะ การแสดงเราก็ไม่ตกนะคะ
อืม
เวลาเราแสดงเราก็ใช้หมวกนี่แหละแสดง การแสดงของเรา การแสดงของเราวิธี คือวิถีชีวิตคือ เราจะมีการเต้นรำ เนาะจะมีการเต้นรำแล้วก็เราก็ใช้กลุ่มเนี่ย เป็นเครื่องมือของเราความเป็นไปมาของเราก็คือ ตอนนั้นก็มีมิชลนีคนหนึ่งเนาะคือไปประกาศที่เมือง ยี่ซีเนาะ คุณหมิงนะ
ครับ
คุณหมิง โมซาเจียง อำเภอยี่ซี จังหวัด คุณหมิงนะคะที่ไปที่มาของเราก็คืออย่างนี้ก็มีมิชชันนารีก็ไป แล้วก็ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้ติดตาม มิชชันนารี เข้ามาในประเทศไทย เพราะว่าในประเทศไทยคือ แบบว่าในประเทศไทยของเราก็คือ พูดต่อกันเนาะว่าประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์
อืม
ก็พากันอพยพลงมาตั้งรกราก อยู่ที่ครั้งแรกๆก็มาอยู่ที่ หนองกลมอำเภอแม่จันเนาะจากแม่จัน ก็ย้ายไปบ้านประสะขวาง จากหมู่บ้านประสะขวางก็ หมู่บ้านประสะขวางก็คือเป็น ตำบลแม่ไร่เนาะอำเภอแม่จันแล้วก็ยกย้ายจาก อำเภอแม่จันเข้ามาอยู่อำเภอแม่สาย เราก็มาอยู่หมู่บ้านน้ำบ่อขาว อยู่น้ำบ่อขาวคือ ก็เราก็มาทำ มาหากินอยู่ที่นั่น ก็คือ อุดมสมบูรณ์แล้ว อุดมสมบูรณ์ที่เรามาแล้วก็เราก็ เชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเนาะเรานี่เป็นคริสต์ ค่ะเป็นคริสต์ ก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นั่นเราจะครบ80 ปีกุมภานี้ละค่ะ ที่มาตั้งรกรากอยู่ที่หมู่บ้านน้ำบ่อขาวกลุ่มชาติพันธุ์ไตหย่านี้ก็คือมันน้อยนิดมากนะคะก็ประมาณ 2,000 หรือ 3,000 คนนี่แหละค่ะเพราะมาอยู่ที่ อำเภอเมือง อยู่ที่บ้าน น้ำรัดเนาะ อยู่ที่บ้านวังดินบ้านไร่ แล้วก็อยู่ที่หนองปึง แล้วก็ฟาร์มสัมพันธกิจก็มีนิดหน่อยหมู่บ้านปะสะขวางก็มีนิดหน่อย แล้วก็ หมู่บ้านของเรานี่คือหมู่บ้านตะยาคืออยู่ที่ชุมชนหมู่บ้านน้ำบ่อขาว ที่จะเยอะที่สุด อยู่ตรงนั้นจะเยอะที่สุด เพราะว่ากิจกรรมอะไรทุกอย่าง ก็จะขึ้นอยู่กับ ชุมชนของเราหมู่บ้านน้ำบ่อขาว ก็ ทุกที่ที่จะไปนี่เนาะก็คืออย่างอำเภอจะมีงานจัดงาน ก็จะให้เราไป ทุกครั้งเนาะ ทุกครั้งเราจะไปร่วม อำเภอและจังหวัด ที่จะจัดให้เรา ทำกิจกรรมอะไรก็เชิญเราไป เราก็ไปร่วมงานทุกที่ค่ะ ค่ะตรงสีเขียวนี่เนาะสีเขียวนี่คือความอุดมสมบูรณ์
ดูสีสัน
ความอุดมสมบูรณ์นะคะ สีเขียวนี้สัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์ สีแดงนี่ก็คือ ความเข้มแข็ง แล้วก็ สัญลักษณ์คือ อัตลักษณ์ของเราก็คือจะใช้สีเขียวสีแดงเราจะเน้นสองสีนี่ค่ะคือ ทุกอย่าง แม้แต่กระโปรงของเราเนาะแม้แต่เสื้อของเราแขนเสื้อของเราเงี้ย
อ๋อมีที่มาหมดเลย
ค่ะมีที่ไปที่มาหมดค่ะการออกแบบคือตอนนั้น เราจะทำแบบ บ้านที่ เมืองยาเนาะจะเป็นดิน ปั้นเหมือนก้อนอิฐใช่ไหมแต่ไม่ผสมปูน ดินล้วนๆคือมันจะเป็นดินเหนียว ดินเหนียวมันจะมีสองชั้นเนาะมันจะเป็นสองชั้นชั้นข้างบนเราจะไม่นอนเขาจะนอนข้างล่าง นอนชั้นข้างล่างแล้วก็ข้างบนนี่จะไว้สิ่งของสัมภาระ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชาของเรานะคะ อันนี้จะเป็นชาไตยานะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหมาก ต้นหมากนี่คือถ้าเราไปเที่ยว ที่บ้าน ปู่ย่าตายายของเมืองเราที่เมืองจีนนะคะเขาจะเอามาให้เราทานเหมือนขนมหวานนะคะ เขาจะเอาออกมาให้เรากินเหมือนขนมหวานค่ะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือตุ้มเยียนดักปลาไหลนะคะ ตัวนี้คือตุ้มดักปลาไหลของเรานะคะ
มันสั้นงี้ปลาไหลเข้าไปยังไงได้อ่ะ
มันสั้นอย่างนี้เราจะกินตัวเล็กค่ะ เราจะไม่กินตัวใหญ่นะคะ
อ๋อ
เราจะกินตัวเล็กค่ะ เพราะว่า ตัวใหญ่นี่เราจะไปทำพันธุ์ต่อค่ะ นี่คือรูปผ้าถุงเราจะไม่ใส่สีแดงนะคะ ตัวนี้คือ อันนี้เราจะเป็นผ้าถุงค่ะ คือเราจะมาจำลองคือเป็นผ้าถุง ตรงนี้คือเป็นผ้าถุง อันนี้คือเป็นเสื้อของเราตัวนี้ค่ะ เราจะ ตัวนี้เราจะไม่ได้แต่งสีสัน
ทำไมต้องเป็นสีดำอ่ะ
พื้นเราจะเป็นสีดำหมดค่ะโทษนะคะ อันนี้ก็เป็นสีดำอันนี้ก็เป็นสีดำค่ะ ค่ะ จะเป็นตุ้มดักปลาไหลค่ะ แล้วก็เชิญชวน มาเที่ยวข้างในบ้านเราได้นะคะ อันนี้ก็คือสวิงดักปลาค่ะ ตัวนี้เป็นสวิงดักปลาค่ะ
โอ้นี่สาวไทย
อันนี้สาวไตยานะคะ
อ๋อหน้าตาดีนะ
หา ตุ้มดักปลาไหลค่ะ เอานี้จะไปดักปลาไหล เอาตุ้มจะไปดักปลาไหลค่ะ ค่ะ
อ่า
ตุ้มไปดักปลาไหลนะคะ
เมื่อกี้เห็นสวิง
อันนี้สวิงค่ะ
สวิงกระดับปลา
ค่ะนี่สวิงก็ดักปลาค่ะ เราไปหาปลาในทุ่งนาอันนี้คือเสื่อกกของเรานะคะ เสื่อกกของเราจะไม่เหมือนใครนะคะ จะเป็นลายสองชั้นนะ และจะหนา อันนี้จะเป็นผืนแรกของไตยา ประมาณ20 กว่าปีแล้วตัวเนี้ย เพราะว่าเราจะใช้ปอใช่ไหม
อ๋อ
ใช้ปอนะคะ ผู้เฒ่าจะ ริวฟันปอ แล้วก็มาทอเป็นเสื่อ ค่ะตัวนี้
ไอเสือนี้เปล่าที่บอกเสือผืนอ่ะเสือผืนหมอนใบ
ค่ะใช่เสื่อผืนหมอนใบนั่นแหละค่ะ <laughs> ที่จีนอพยพมาก็แบบนี้แหละค่ะ คืออันนี้วิธีการทอของเรานะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นสมัยใหม่แล้วเนาะจะใช้เชือกแบบนี้ละ เป็นสมัยใหม่ละ แต่จากนี่จากตัวนี้แล้วก็มาตัวนี้ มันจะไม่เหมือนกันนะ
มันเป็นยังไง ต่างกันยังไง
ต่างกันคืออันนี้จะเป็นไหมกระสอบ ที่เขาเอา เย็บกับกระสอบที่ ใส่ข้าวสมัยก่อนอะ ค่ะ ตรงนี้สมัยก่อน ก็ อันนี้ก็คือ กระบุงของเราคือเหมือนขอนกุล่านเนาะกระบุงเหมือนแบบกระบุงใส่ข้าวใส่อะไรนะ แต่อันนี้จะใส่ผัก จะเป็นพวกผัก เป็นพวกผักเป็นพวกผลไม้ที่เราจะหาบ ไปขายในตลาด มันจะเป็นแบบนี้ ขายในตลาด ผักขายในตลาด ค่ะ อันนี้ก็คือหย
อย่างคือ
ังคือเป็น เป็นการประดับของถ้าใบเล็กก็เป็นการประดับของสาวๆที่จะไป ทำกิจกรรมแบบเต้นแบบอะไร ก็คือถ้าเป็นใบใหญ่เราก็จะ ใส่สิ่งของของเราเนาะ เมื่อก่อนก็ถุงย่ามก็ไม่ค่อยมีเยอะก็จะใช้ตรงนี้ ใส่สัมภาระเครื่องสำอางเป็นแป้ง เป็นมือถืออย่างเงี้ยจะใส่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเราจะคาดติดเอว เราจะคาดติดเอวนะคะ อันนี้ก็คือ เราจะมาในผู้เฒ่าผู้แก่จะมาในปี72เนาะ2472ชาติพันธุ์ของเราจะเข้ามาครั้งแรก10ครอบครัว มาอยู่ในประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็คือมาจากที่หลายที่เนาะ คือหมู่บ้านสันธาตุหมู่บ้านประสักขวาง แล้วก็น้ำบ่อขาวเงี้ย
พี่คุยภาษาไตหยาได้ไหม
เรา พูดภาษาไตหยาเหรอคะอ๋อได้ค่ะ
ลองคุยแบบเมื่อกี้แต่ว่าพูดเป็นภาษาไตหยา
มันอยู่ใน เฮาได้เข้ามาเมื่อปี2497ชาติพันธุ์ของเฮาได้เข้ามาอู้10เฮิน เข้ามาอู้ในประเทศไทยใน10เฮิน คือเป็นการเดินทาง กับขาเนาะโดย ยางมาประมาณ2 เดือนผ่าน ซื้อเมา12ปันนาเมืองยองแล้วก็ได้มาอู้ตีบ้านหนองกลม แล้วก็ อำเภอสันทัดแม่สายจัก ในปัจจุบันในเฮาเข้ามาแล้ว มาอูมาทำมาหากิน อูตีหมู่บ้านปะสะขวาง ตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย และมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเฮาก็ได้แยกตัวออกมา หาอิติอูไม คือหมู่บ้านน้ำบ่อขาวตำบลห้วยไข่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ได้อาศัยอูจนถึงปัจจุบันใน ไตยา ได้ ผสมผสานกลุ่มกลืนกับ คนไทยได้ค่า ด่านวัฒนธรรม แต่ เฮายังอนุรักษ์ ของเฮาภาษาการแต่งโต อาหารการกิน แล้วก็ ศาสนาเฮาสือศาสนาคริสต์ปัจจุบันในไตยา ย้ายถิ่นฐานอูตีหลายตีแห่ในแห่งในประเทศไทยเฮา คือว่ากระจัดกระจายไปหมดแล้วอยู่ในประเทศไทยก็ไม่มากเท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็คือเรามาร่วมงาน แล้วก็ อันนี้ก็คือ ต่อม เป็นต่อมดองเนื้อ
คืออะไร
คือต่อมดองเนื้อของเราแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเราจะดองเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อห่านอะไรเนี่ยค่ะเพราะว่า ทาง ที่โน่น ตลาดก็ไกลหน่อยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เราจะถนอมอาหารไว้เก็บไว้ได้กินนาน เพราะว่า ตรุษจีนครั้งหนึ่งเราจะฆ่าหมู เสร็จแล้วเราก็จะเก็บดองเนื้อ ปีหนึ่งเราถึงจะเอาออกมากินตัวนี้นะ แล้วปีต่อไปปีหน้า เราก็ฆ่าหมูอีกเราก็ทำต่ออีก
อ๋อเหมือนเก็บไว้กิน
เก็บไว้กินเป็นปีค่ะ
อืม
มันก็จะไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ก็มีรสเปรี้ยวนะคะมันจะมีรสเปรี้ยวตัวนี้ คือ เป็นต่อม สำหรับถนอมอาหารของเรา ถนอมเนื้อเนาะ
อ๋อครับ
เป็นเนื้อเป็นปลา เราถนอมได้เรา ดองได้อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนหมัก
หมักส้ม
ส้ม
เหมือน ข้าวหมักปลาร้าเนาะ
หมัก
อีสานค่ะ
หมักปลาร้า
หมักปลาร้าแต่ว่าอันนี้เรา เป็นเนื้อ ค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็คือเราเรียกตบซ่าเนาะคือเราจะใช้ เป็น เหมือน หวดข้าวอ่ะเราจะหวดข้าวใส่ผักใส่อะไรได้ เราจะ ให้น้ำมันหยัด เราจะผักใส่แล้วก็
เรียกตบซ่า
ค่ะเรียกตบซ่าตัวนี้ค่ะภาชนะของเราภาชนะตะหยาค่ะ แทนตะกร้า แบบแทนตะกร้าที่เราจะใส่ผักใส่อะไรนะคะ อันนี้ก็คือตุ๊กตาของเรา
อืมน่ารักมากเลย
ตุ๊กตาของเรานี่ก็คือแทนตัวเรา แทนตัวเราเหมือนเอกลักษณ์ของเราว่าใส่พวงกุญแจถ้าเห็นพวงกุญแจนี้ก็คือสัญลักษณ์ของตายาค่ะ <laughs> สัญลักษณ์ของตายาคือตัวนี้ จะเป็นเหมือนเรานี้นะจะเป็นเหมือนเราเนี่ย อันนี้ก็คือ ถ้าไป หมู่บ้านน้ำบัวขาวจะเห็น ชาติพันธุ์ตายาอยู่ ปากซอย ถนนเข้าไปเส้น ดอยตุง
อ๋อเห็นหมวกใหญ่ๆเนี่ย
ดอยตุงเส้นเก่า ค่ะดอยตุงสายเก่าเข้าไปประมาณ1
ครับ
กิโล ก็จะเห็นละ เพราะว่าถ้า เราขึ้นไปทางนี้ใช่ไหมเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือก็จะเห็นป้ายของเรา เห็นป้ายของเราแล้วก็ จะมีจานเรด้าอยู่ตรงนั้น ค่ะ
อ๋อเรียกจานเรด้า
เรียกจานเรด้าทุกคนจะเรียกจานเรด้าไงคะ
อ่า
เราก็เรียกกลุ่มของเราเนาะ
ครับ
ก็คือ นี่เนาะก็คือเป็นบรรพบุรุษของเราแล้วก็ลูกหลานของเราก็มาแต่งเป็นกร เนาะ
การออกแบบบ้านเหมือนเป็นบ้านดินนะ
ค่ะเป็นบ้านดินค่ะบ้านดิน แต่อันนี้ก็คือ จำลองไว้ ได้นิดหน่อยแต่ไม่ครบ องค์ประกอบเนาะ
อ๋อฮะ
คือครบถ้าครบองค์ประกอบก็มีที่ห้องนอน ห้องครัว และห้องน้ำเนาะถ้าครบองค์ประกอบ ของบ้านเนาะ คืออันนี้เราก็ได้ไปต้อนรับ เสด็จ พระเทพ ที่ศูนย์วิจัยชาน้ำมันนะคะ ตรงนี้ เราจะไปทุกปีถ้าศูนย์วิจัยชาน้ำมันเขาจัด แล้วก็พระเทพจะเสด็จทุกปีนะ และอันนี้ก็คือ เราก็ไป ถ่ายตรง งานจะมีงานที่
ศูนย์วิจัย
ใช่ค่ะศูนย์วิจัยพืชชาน้ำมันค่ะ
จันผัก จันทผัก อืม
อันนี้ค่ะเราจะไปแสดง วิถีชีวิตของเราเราก็ไปเต้นรำเหมือนเราไปเต้นรำตรงนี้เนาะก็จะมี อัตลักษณ์ของเราก็คือการแต่งกายแล้วก็ วิธีการแสดงเราก็จะแสดงวิถีชีวิตของเราคือหาปลา
อืม
หาปลาเอาปลาใส่ ในถุงในข้อใน ภาชนะของเราเนาะมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ยที่มาที่ไปก็คือเป็นอย่างนี้ค่ะชาติพันธุ์ไตหย่าของเรา แล้วก็เชิญชวนด้วยมาเที่ยวจังหวัดเชียงราย ก็ ทุกครั้งก็จะมีงาน ดอกไม้บานอาเซียน ที่ข่วงวัฒนธรรมของเราปีละครั้งค่ะจะเริ่มประมาณ ปีนี้เราจะเริ่มเร็วหน่อย ทุกปีนี้ เราจะเริ่มประมาณวันที่20เนาะแต่ปีนี้เราจะเริ่มวันที่18ทุกปีจะเป็นเดือนธันวาทุกปี ถ้าอยาก
นั่น เข้ากับอากาศด้วยหน้าหนาวด้วย
ค่ะหน้าหนาวค่ะเอาบรรยากาศมาดูสีสันของดอกไม้ นานาพันธุ์ ที่ ของวัฒนธรรม ของเรานะคะเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ที่ได้มาเที่ยวเชียงรายก็ขอเชิญแวะมาเที่ยวชมบ้านชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์จังหวัดเชียงรายที่มาอยู่ตรงนี้คือตอนนี้มี17ชาติพันธุ์มาอยู่ตรงนี้ หลากหลายชาติพันธุ์ก็การแต่งกายก็ไม่เหมือนกันการพูดภาษาก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ที่ได้ขึ้นเหนือ มาเที่ยวแม่สาย ก็ให้มาแวะ ชม ที่ ข่วงวัฒนธรรมของเราที่เชียงรายที่ ที่อบจ.เชียงรายจัดทุกปี จะในช่วงเดือน ธันวาคมนะคะประมาณกลางเดือนค่ะ ทุกปีจะจัดค่ะ เชิญพี่น้องมาเที่ยวได้นะคะ
แนะนำชื่อหน่อยชื่ออะไรนะ
ชื่อบัวใสแก้วมณีวันค่ะ ค่ะ บัวใสแก้วมณีวัน บ้านอยู่ หมู่ที่10ห้วยไค้พัฒนาค่ะ แล้วก็เพราะว่า เรานี้จะมี2ชุมชนเนาะ2ชุมชนคือหมู่6แล้วก็หมู่10เพราะว่าชาติพันธุ์ของเราจะอยู่2หมู่บ้าน ก็คือ เป็นอันเดียวกัน ค่ะ จะมีผู้ใหญ่บ้าน2ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ค่ะ หมู่6และหมู่10ค่ะ เชิญชวนนะคะ มาเที่ยวเชียงรายสนุกมากนะคะ <laughs> ถึงจะมีโควิดก็ไม่เป็นไรนะคะ เราป้องกันได้นะคะ